ถ้าถามว่าถ้ากินฝรั่งคุณบอกไม่หวาน แล้วคุณจะให้ไปหวานเหมือนลำไยอย่างเงี้ย
โอ้มันคนละเรื่อง <laughs> อ่าฮะ
คนละเรื่องใช่ไหม ถ้าบอกว่าฝรั่งทำไมไม่หวานหูระดับนี้ไม่หวานไม่รู้จะหวานไงจริงไหมถ้าเราพูดกันโดยแบบสามัญทั่วไปเลยจริงๆเงี้ย
อ่า เอางี้ดีกว่าพี่กิมจูผมอะขายอยู่แถวบ้านนะนั่นก็ว่าหวานจะแย่เนี่ยหวานกว่าสองสามเท่าอะ
อ่ะเห็นไหมพี่เชื่อเพราะพี่ก็เคยปลูกกิมจู
<laughs> ผมก็พูดตรงๆเลยผมก็บอกอะดิว่า
กิมจูก็ไม่ได้หวานขนาดนี้
อ่า
ถูกไหมแล้วมันก็ไม่ได้หอมแบบนี้
ใช่ อ่าฮะกิมจูจะกลิ่นกลางๆไม่ค่อยแรง
ใช่ เฉยๆแบบเรียบๆอารมณ์เขาแบบละมุนละมุนอ่ะ
คือ อ่าอยู่ระดับกลางๆ อ่า
อันนี้คือกิมจู
แต่ก็จะให้เราตอบว่าอะไรอร่อยกว่ากันมันขึ้นอยู่กับลิ้นคนนะเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้เราจะตอบไม่ได้
อ่า
เราจะตอบไม่ได้เพราะว่าถามว่า อย่างเงี้ยถ้ากินคือความเห็นตรงกันคืออร่อยคือหวานแต่บางตัวพอเปรี้ยวหน่อยคือถ้าพี่ไม่กินเปรี้ยวพี่ก็จะ
อ่า อ่า
ไม่ชอบเปรี้ยวถูกไหมฝรั่ง
อืม เนี่ยเวลาคนถามผมเลยพยายามจะบอกว่ามันอยู่ที่เราชิมอ่ะมันอยู่ที่รสปากคนอ่ะมัน
ใช่อย่าไปถามคนอื่นพอเราถามคนอื่นเนี่ยอร่อยไหมคือมันไปตามกระแสทุกวันเนี่ยจะตามกระแสว่าแตงโมอร่อย
อืม อืม
แตงโมสุดยอดหงเป่าสือสุดยอดถามแล้วถามหน่อยพี่ถามคำบางทีพี่ก็ย้อนถามลูกค้านะ
อ่า อืม
ก็ยอมเสียมารยาทย้อนถามแล้วคุณเคยชิมพันธุ์อื่นไหม
นะ อ่า
ถูกไหม
ใช่
แล้วคุณไปเชื่อเขาได้ไงเกิดคุณมากินแล้วคุณไม่ชอบอ่ะถูกไหม
อ่า อ่า ใช่
เออนี่แหละข้อสำคัญ
ความชอบคนอ่ะมัน
ข้อสำคัญ
ผมถึงมีคนถามเยอะมากเลยถามจริงมันอร่อยกว่ากิมจูไหมผมก็เลยจะตอบว่า มันขึ้นอยู่กับว่าพี่ชอบแบบไหนมากกว่า
แล้วถ้าให้เราพูดมากไปมันก็ไม่ดีอีกเพราะคนทำกิมจูมันทั่วประเทศมันเยอะหมดเดี๋ยวก็โดนเขาแบนตายเห็นไม่ได้หรอก
อ่า <laughs> เนี่ย ผมเองผมปลูกกิมจูอยู่เยอะผมก็พูดตรงๆเลยเนี่ย
แต่ ถามว่ากิมจูเขาก็อร่อยไม่ใช่เขาไม่อร่อยนะโดยเนื้อโดยรสชาติเขาก็กรอบละมุนถูกไหมเนอะราคาเขาก็ไม่แพงพื้นๆแต่ถามในความรู้สึกของพี่ว่าทำไมพี่เลือกทำตัวนี้เพราะตัวเนี้ยจุดเด่นมันมีเยอะ
อ่า อ่าใช่ อืม
มันน่าค้นคว้าได้อีกเยอะมันน่าติดตามได้อีกเยอะในแต่ละสายพันธุ์ถูกไหม
ใช่ อ่า ไหนไหนจะใบเขาไหนจะดอกไหนจะผลสีลักษณะ
ใช่ พอ เห็นเนี่ยพอเห็นใบพอแตกเนี่ยคือเหมือนมันสวยอะ
อ่าเหมือนคนเล่นพระเหมือนคนสะสมของอะไรสักอย่างแหละพี่
เนี่ย อ่ะดูนะสังเกตดูนะเนี่ยอ่ะใบไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะถามว่าฝรั่งเหมือนกันใบฝรั่ง
อ่า
สังเกตดีๆใบไม่เหมือน
ใช่
ยอดก็ไม่เหมือนกันอันนั้นยอดออกขาวใบออกกลม
อืม
เนี่ย คือเราอะทำอะไรอะเราต้องให้ดูแบบของเราเองอะคือให้ออกผล
อืม ใช่
เนาะ
คือไปฟัง
ใช่อย่าไปฟังคนอื่นหลายส่วนแล้วแต่ละคนคือความคิดต่างกัน
อย่างหน้า ใช่
ลิ้นที่จะกินก็ต่างกันอ่ะอย่างมาพี่บอกพี่ชอบอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะคนนี้บอกไม่ชอบชอบอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่
คือมันจะต่างกันเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อใครถ้าเป็นไปได้ลองปลูกอย่างละต้นอย่างละต้นลองดู5 เดือนมันก็รู้ผลแล้ว
อ่า
เนาะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมเริ่มทำสวนเนี่ยผมปลูกทุกอย่างเลยพี่อย่างละต้นสองต้นอันไหนตายผมไม่เอาเลยผมเอาไอ้ต้นที่รอด
ใช่ ใช่ อันนั้นน่ะเออใช่อันนั้นน่ะคือทำถูกเราต้องเลือกเพราะว่ามันไม่ยาก
อ่า
ถูกไหมเดี๋ยวมันก็ออกผลแล้ว
คือให้มันเหมาะกับสภาพ ที่
บ้านเราอากาศบ้านเราที่เขารับได้
นั่นนะ อ่า ใช่
ว่ามันจะเหมาะกับอะไร บางพื้นที่อะพอปลูกอย่างปลูกอะไรนะพุทราพี่ว่าหนอนลงหรืออะไรใช่
ใช่พุทรากับ
ปลูกไม่ได้ ถ้าไม่งั้นมันระบาดทั่วสวนเลยฝรั่งก็จะแย่ด้วยถ้า
ใช่ ตระกูลส้มเนี่ยปลูกไม่ได้ก็เลยไม่เอาอ่า
เนี่ยเราต้องรู้ใช่เนี่ยเราต้องรู้ พาไปกินอะไรดีอะ